Settle down in the place of dreams. Fly away with the scenery. Take a map back of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I was
สวัสดีค่ะ ชื่อชิชายามณีรัตนาชัยค่ะ หรือว่าเรียกกันว่าน้องนัทช็อปออฟวิโปค่ะ ก็ทางอู่นะคะ เชี่ยวชาญ Honda ทุกรุ่นค่ะ ซ่อมรถเดิม รถแข่ง รถแต่งได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีจูน real time จะรถเก่ารถใหม่ได้หมดเลยค่ะ อู่ตั้งอยู่ถนนเทพารักษ์ค่ะ เข้าซอยเทพารักษ์ 80 ค่ะ ซอยย่อยที่ 6 ค่ะ ค่ะ รถที่อยู่ข้างหลังหนูก็เป็น Honda Civic 3 ประตูปี 94 ค่ะ เป็นผลงานของทางอู่ค่ะทำขึ้นมาทั้งหมดเลยทั้งเครื่องทั้ง body ค่ะ เพื่อการแข่งขันในสนามค่ะ คันนี้นะคะก็มีชื่อของเขาค่ะ ที่คนเรียกกันก็คือเจเน็ตเขียวค่ะ ก็มาดูกันค่ะว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงค่ะ เป็นไฟเบอร์คาร์บอนทั้งบานค่ะ ส่วนกันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้าเดิมค่ะ เปลี่ยนลิ้นเป็นลิ้นมูเกนค่ะ คราวนี้เรามาดูห้องเครื่องที่เราโมขึ้นมาบ้างค่ะ ก็เครื่องท่อล่างนะคะก็เป็น 1,700 ค่ะ แล้วก็ฝาบนค่ะมีสปริงวาล์วรีเทนเนอร์วาล์วซิ่งแล้วค่ะ แล้วก็ลูกสูบเป็นลูกสูบ CP ค่ะ ขยายจากเดิม 75 เป็น 75.5 ค่ะ แรงม้า 198 ค่ะ วิ่งในงาน Souped Up 2019 เวลาดีสุดคือ 13.2 ค่ะส่วนฝาครอบวาล์วนะคะ ทางอู่ได้ทำการพ่นสีใหม่ค่ะ เป็นสีย่นค่ะ สีออกน้ำตาลเหลือบๆทองค่ะ ส่วน header นะคะ custom ขึ้นมาใหม่ค่ะ รวม 421 ไปออกกลางลำค่ะ ขนาดท่อก็เป็น 2.5 ค่ะ เฟืองแคมนะคะได้เปลี่ยนเป็น Bisimoto ค่ะ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็รถที่ทำฝาสูบไปต้องเปลี่ยนเฟืองแคมอยู่แล้วค่ะ มาถึงระบบน้ำมันนะคะ เป็นหัวฉีด IM 550 cc ค่ะ แล้วก็รางหัวฉีดของ AEM ค่ะ แล้วก็ชุดระบบน้ำมันทั้งหมดเป็นของ HYB เลยค่ะ ทางอู่ได้เปลี่ยนเป็นคอยดีซิ่งค่ะ แล้วก็ลิ้นก็เป็นลิ้น 70 มิลค่ะ ส่วนท่อกรองอากาศทางอู่ได้ custom ขึ้นมาใหม่ค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็รับอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้มากขึ้นค่ะ จานจ่ายทางหนูได้เปลี่ยนสายหัวเทียนเป็นสายหัวเทียนซิ่งค่ะ แล้วก็มีคอยแยกเป็นคอยแยก MSD ค่ะ เกียร์ทำอัตราทดใหม่ 1 2 ยืด 3 4 5 เป็นเกียร์โค้ดค่ะ ทำที่ RM เกียร์ค่ะ ส่วนคลัตช์นะคะใช้เป็นคลัตช์กุ้งกิ้งของ Inner Motive ค่ะ เป็น Super Single Plate ผ้าทองแดงชิ้นเดียวหวี 2 ชั้นค่ะ จับอยู่แน่นอนค่ะ ส่วนหม้อน้ำนะคะ ก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมใบสั้นค่ะ เพียงพอสำหรับการใช้งานและการแข่งขันค่ะ ไปที่ช่วงล่างบ้างนะคะ เป็นโช้คพัดโกะ Zero Two 4ต้นเลยค่ะ ส่วนปีกนกล่างนี่นะคะ ก็เป็นของฟังก์ชันเซเว่นค่ะ เป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นเลยค่ะ เราใส่เพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็บูชเป็นบูชยูรีเทนทั้งคันเลยค่ะ fitment รถนะคะ เราก็ได้เซตล้อหลังนะคะ ให้ซุ้มล้อนะคะ สูงจากยาง 2 นิ้วสอดค่ะ ส่วนล้อหน้า 1 นิ้วสอดค่ะ วันนี้หนูได้เอาล้อตัวใหม่ของ Lenso มาทดสอบนะคะ เป็นล้อ Project D 90B ค่ะ ขอบ 15 หน้ากว้าง 7 นิ้ว ออฟเซ็ต33 เป็นล้อเบามากค่ะ คือเบาที่สุดตั้งแต่ Lenso เคยทำมาเลยค่ะ ก็เหมาะสำหรับรถในการแข่งขันสำหรับผู้หญิงสำหรับหนูที่ใส่ล้อเอง สีวันนี้ที่เอามาลองกับรถนะคะ ก็เป็นสีเทากันค่ะ ก็รัดด้วยยาง Hero R111 นะคะ 195 50 ค่ะเป็นล้อ4รูร้อยค่ะ ก้านสปก5ก้าน ที่ก้านมองตรงๆจากภายนอกมันจะดูบางๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่บางนะคะ มันมีโครงสร้างแอบซ่อนอยู่ข้างหลังค่ะ ก้านยกเคลียร์หลบปั๊มด้วยนะคะ รถเปลี่ยนปั๊มใหญ่ๆมาก็ใส่ได้เลยค่ะ เวลาอยู่กับรถซิ่ง EG ก็ดูขึ้นดีค่ะ ค่ะทีนี้มาดูภายในห้องโดยสารบ้างค่ะ ก็ภายในก็มีเบาะหลังแข็งตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนาดี้ค่ะ ส่วนแผงข้างประตูทางเราก็ได้เอาออกค่ะพรมพื้นกับพรมหลังคาทางเราได้เอาออกหมดเลยค่ะ เพื่อไล่น้ำหนักในการแข่งขันค่ะ และก็ไลท์ข้างหลังเบาะหลังชุดระบบแอร์ก็เอาออกหมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ roll bar ทั้งคันค่ะ ส่วน regulate นะคะ หนูได้เอามาไว้ภายในห้องโดยสารค่ะ ส่วนเน็ตตะข่ายนี่นะคะของสปาโก้ค่ะ ทางเราก็ได้ติดตั้งไว้เวลาแข่งขันค่ะ ตามกฎกติกาที่เขากำหนดค่ะ ส่วนกล่องของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นกล่องเดิมติดรถค่ะ ซึ่งเอามาจูน real time ค่ะ จูนโดยพี่เบิร์ดวีโปค่ะ คันนี้ไม่เคยใส่กล่องซิ่งเลยค่ะ แต่เอาไปวิ่งสู้กับรถใส่กล่องนอกได้เลยค่ะ ส่วนหางหลังนะคะ สั่ง custom ขึ้นมาใหม่เหมือนกันค่ะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เรื่อง aerodynamic ค่ะ ขานะคะก็ทำให้มารับกับทางหางหลังค่ะ ยึดที่รูปัดน้ำฝนเดิมค่ะ ฝาหลังนะคะก็เป็นไฟเบอร์คาร์บอนทั้งชิ้นเลยค่ะ เพื่อไล่น้ำหนักค่ะ ส่วนกันชนหลังนะคะ ก็เป็นกันชนเดิมทางอู่ได้ตัดออกเพื่อไล่น้ำหนักเพจเป็นเพจมอนเตอร์ค่ะ สุดท้ายนะคะก็ขอฝากอู่ช็อปออฟวีโปรไว้ด้วยนะคะ ย่านเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ ใครรู้จักหรือผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาคุยกันได้ค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่รักการแต่งรถนะคะ ถ้าจะเลือกใช้ล้อนะคะ ขอแนะนำเป็นล้อแบรนด์ล้อแท้ดีกว่านะคะ ล้อนะคะ สวยอย่างเดียวไม่พอค่ะ เรื่องความปลอดภัยเรื่องความแข็งแรงต้องมาด้วยนะคะ